สวัสดีค่ะเพื่อนๆสีทั่วไทยทั่วโลกนะคะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เรา พาเพื่อนซีมาอยู่ที่ตลาดนัดสีเขียวอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2567 นะคะ ก็ทุกๆวันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดที่ในอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดเขียวกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ที่เราเข้าจากมุมนี้นะคะ วันนี้เรามาแต่เช้า เช้ากว่าทุกรอบคือ3 โมงกว่าๆนะคะ ก็บรรยากาศตลาดนัดสีเขียวฝั่งนี้ข้างหน้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางเข้านะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เราเข้ามุมสวนรักนะคะ อันนี้คือตลาดเขียวอำเภอนะคะ ก็จะขาย มีเสื้อสีเหลือง เดี๋ยวเราต้องหาเสื้อเหลืองใส่แล้วนะคะที บรรยากาศตลาดนะคะ ค่ะวันนี้ที่เราเดินมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่า มันย้อนแสงนะคะ ก็ต้องมาหามุมก่อนนะคะ เราเข้าจากสวนรักแล้วก็มาเดินฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี พันไม้นะคะ ขายทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มี บอนสี มากมาย ต้นละ100ต้นละ50มีนะคะ นี่นะคะทักทายสวัสดีค่ะ20 บาทก็มีนะคะ มาได้นะคะ ตลาดสีเขียวมีเยอะเลยนะคะ ถูกๆช่วงนี้ ไม้มงคลจะถูก นะถูกแบบถูกมากๆเลยนะคะ เราเห็นอันนี้แล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าสนใจอันนี้เนี่ยอะไรคะนี่
อันนี้คือเพชรเจ็ดสีครับ
เพชรเจ็ดสีเหรอคะ
เป็นตระกูลบอนกระดาษเหมือนกัน
ตระกูลมันกระดาษเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ย
ตัวนี้ 250 บาทครับ
250 โอ้โหนะคะเรืองทองด้วยนะคะสวยงาม
ฮะ ต้นถ้าโตกว่านี้ก็คือต้นสีทองทั้งหมดนะฮะก้านสีทอง
ก้านสีทองใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นต้นสีทองก็จะก้านสีทองเนาะ
ใช่ครับ
นะคะเป็น
เขาจะเป็น แบบนี้เลยครับ
เพิ่งเห็นนะคะนี่
ฮะ
ตอนนี้ ราคาถูกลงนะคะไม่สีหน้าเลี้ยงนะคะ
ถูกลงเยอะครับ
ลงแบบ ลงแบบ หวบเลย
จับต้องได้
นะคะ
สบายๆครับ
ต้องได้สบายเลยนะคะร้านนี้สวยนะคะ อันนี้อะไรคะนี่
อันนั้นเป็นเงินไหลครับ
เงินไหล
เงินไหลมาด่าง
เงินไหลมาด่างนะคะ แวะมานะคะ
ตัวนี้เป็นตระกูลเงินไหลครับ อันนี้เงินไหลชื่อ Prince Splash
พิงสแปด ถูกมากเลยนะเพื่อน
อันนี้เป็นทองชมพู
ของชมพู ค่ะโอเคนะคะ แวะมานะคะเพื่อนๆซีก็ตลาด สีเขียวก็เปิดทุกวันเสาร์นะเราแวะมาเลยดอกไม้พันไม้ก็จะอยู่ฝั่งที่ตะวันออกนะสุดนี้ เดี๋ยวเราเดินข้างในนะ ออกจากพันไม้ก็จะมีอาหาร ผลไม้รากไม้ แก้วมังกรโลละ40ลูกเล็กนะ น่าทานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆสิ โล40 บาทเอง วันนี้ถูกนะคะเรามาถูกข้างในเป็นแก้วมังกรแบบพันยักษ์เลย60 บาทนะคะ ไก่ย่างห้วยทับทัน ย่างไม้มาดัน มีไก่ย่างวินัยไก่ย่างเมืองสุรินทร์นะคะ ขายถูกๆตัวละ120 บาท มาตอนนี้แหละมันว่าง ว่างตอนไหนมาตอนนั้นนะป้าไม่ซีเรียส <laughs> นะคะ โอ้ ถุงละ
เอาหมดเลยนะตัวนี้เนี่ย
แค่มังกรโลเท่าไหร่อะ
แอมกอน
40 บาทนะเพื่อน
40 50 90
ถูกมากเลยนะคะของเชลูกใหญ่เบลอเลยนะคะแก้วมังกร มา40 บาท เราจำได้มะปรางยังอยู่ เอาไว้ก่อนนะเนี่ย เราจะเดินมาฝั่งนี้นะ ว่า
ว่ากินน่ะ
พุทรานมสด พุทรานมสด ไปขายที่ไหนคะพรุ่งนี้
ตลาดสีเขียวเทคโนหน้าวัดนะจ๊ะ
ที่โนหน้าวัดนะคะชิมเหรอคะ
ชิมให้หน่อยค่ะ
ชิมให้หน่อยนะคะ น้องมาจาก กาฬสินธุ์
จ้าบ้านโพนกาฬ
บ้านโพนกาฬสินธุ์นะคะพุทรานะคะ
หวานกรอบสามชิมได้ค่ะ อันนี้ล้างมาแล้วค่ะ หวานไหมคะ
หวานอยู่ค่ะกิโลเท่าไหร่คะ
โล70ค่ะ
พรุ่งนี้น้องจะวางอยู่ตลาด กรีนมอลล์ด้วยนะคะเพื่อนๆ FC ก็แวะไปนะถ้าไม่ได้มาตลาดนี้ก็ ไปตลาดกรีนมอลล์นะคะพุทรานมสดปลอดสาร จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ไม่ผิดหวังหวานแสบคอเลยค่ะ บางนุ้งปลอดสารจากบ้านโพนนะคะกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ หมูฝอยแม่สมบูรณ์ก็มาวางอีกพรุ่งนี้ขายบ่ล่ะ พรุ่งนี้ตลาดกินมอไปไหม อ๋อมาแต่ขายตลาดนี้เนาะ ไม่ทัน ออเดอร์เยอะ โอเคค่ะ ทีมงานเดียวกัน
คนบางแม่ไม่รู้เรื่องเฮ้ย เห็นเบอร์นี่
ได้ของเล่นแล้ว
เมื่อเราเดินมาเขาลุ่มอะไรกันเยอะ รองเท้าเหรอคะเห็นไหมรองเท้า
หมูยอปิ้งใหม่ๆนะครับของคุณนายหยีนะครับหมูยอปิ้งใหม่
คู่เท่าไหร่คะนี่
ร้อนนะครับ
คู่เท่าไหร่
ลูก
อันไหนจ้าพี่อันนี้รองเท้ามือสองจ้ะรองเท้ามือสองร้อนๆตลาดเขียวจ้ะพี่
คู่เท่าไหร่คะ
คู่ละ100 บาทก็มีจ้ะพี่คู่ละ50 บาทก็มี2 ใบ 100ก็มี2 ใบ 50ก็มีจ้ะพี่
แบบไหน50 บาท
จ้ะนี่จ้ะพี่ด้านนี้เลยจ้ะพี่กระเป๋าใหม่ๆ
รองเท้าแบบไหน50นี่
รองเท้าแบบนี้จ้ะพี่ แต่สวยๆจ้ะ2 คู่ 100รองเท้าสวยๆเลยจ้าสวยเหมือนคนขาย
<laughs> นะคะ คนพูดขอบคุณค่ะ thank you thank you รองเท้า ใครมาก็แวะมานะคะผัดไทย พี่นวรัตน์ผัดไทยนะคะผัดไทยโบราณ ถ้าคุณไม่เข้าแถวคุณจะไม่ได้ทานผัดไทยร้านนี้นะ
รักลอยลม
ไม่
ฟังเพลงร้อนๆเดี๋ยวรอแล้ว เอาน้ำเอากรีน คุณดูเราทำมาเราเปิดตลาดตรงนั้นปีประมาณ
เราเดินต่อนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็บรรยากาศตลาดเขียวนะคะก็จะประมาณนี้นะ ของเยอะแยะเลยนะคะ ก็ขายโซน ฝั่งทิศใต้ก็จะขายเป็นพันไม้อาหาร เสื้อผ้านะตัวอย่าง ของซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารล้วนๆนะคะ ไม่ได้มีเสื้อผ้าปน ก็จะมีผ้าไหมอยู่ มุมด้านทิศตะวันออกนะคะ ก็มาเดินช็อปเดินซื้อกันได้เลยนะคะเพื่อน FC ก็พามาชมบรรยากาศตลาดนะคะ นัดสีเขียวนะคะ ตลาดอำเภอ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน เอ๊ะเราแปลกว่าทำไม ใส่ชุดขาววันนี้นะ เจ้าหน้าที่ใส่ชุดขาว
จ้ากบละไส้จ้า
วันนี้น้องๆมาเต็มยศเลย
ไข่ปลาค่ะ ไข่ปลาหมกกบ
นี่นะคะ
ห่อละ20จ้ะ3ห่อ50จ้ะ
นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะเพื่อนที่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในตลาดนัด สีเขียวนะคะ ตลาดอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ทุกๆวันเสาร์เปิดหน้า ข้างที่ว่าการอำเภอนะคะ หรือที่ว่าการอำเภอเก่านั่นเองนะคะ ก็มา จับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะเพื่อน FC นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesพาท่านทุกคนทุกท่านมารับชมตลาดนัด กรีนมอลเอ้ยตลาดนัดสีเขียว เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตอเลสวีเลสไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ